สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Shift Up Group นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงระบบน้ำมันนะครับของ BMW ตระกูล G Series นะ ทั้งรถบ้าน Non M นะ แล้วก็รถ M M Car นะครับ G80 อะไรพวกนี้ G8X B58 S58 ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอัปเกรดให้มันแรงๆเนี่ยระบบเชื้อเพลิงเดิมมันไม่พอนะครับเราต้องอัปเกรดระบบเชื้อเพลิงเพิ่ม ซึ่งระบบเชื้อเพลิงของรถพวกนี้ เดิมๆจากโรงงานอ่ะเขาเรียกว่าระบบ High Pressure นะครับแต่ว่าเมื่อเราอัปเกรดถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัว High Pressure มันจะเริ่มจ่ายไม่พอ และการอัปเกรด High Pressure เพียวๆเนี่ยมันใช้ต้นทุนค่อนข้างสูง เราก็เลยมาอัปเกรดที่ระบบ Low Pressure แล้วเพิ่มหัวฉีดเสริมที่เขาเรียกว่า Port Injection หรือ PI เข้าไปนั่นเอง โดยอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการอัปเกรด PI ก็คือระบบปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ Low Pressure Fuel นะครับปั๊ม low นั่นเองปั๊มติ๊กปั๊มในถังนะครับแล้วแต่จะเรียกกัน มันก็มีตั้งแต่นะครับอัปเกรดเฉพาะปั๊มยกเซตนะครับเบาๆ step เบาๆนะครับหรืออัปเกรดปั๊มเสริม Auxiliary Fuel Pump นะครับเอาปั๊มติ๊กไปเกาะเพิ่มที่เสื้อปั๊มติ๊กเดิม หรือถ้าหนักกว่านั้นก็จะเป็นแบบที่เราเอามาโชว์วันนี้นะครับพอดีเรามีลูกค้าจะทำเราก็เลยมานำเสนอให้ดูกันก่อนว่าทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างชุดนี้เลยชุดนี้นะครับจะเป็นของ Precision Red Work นะทางเทคนิคเขาก็จะเรียกว่าตัวนี้เป็น Standalone Fuel System นะครับ Standalone Auxiliary Fuel System ก็คือมันก็จะใช้ฝาถังตัวใหม่ CNC ขึ้นมานะครับพร้อมกับปั๊มเชื้อเพลิงเสริมอีก 2 ตัวแล้วก็ขายึดนะครับแบบนี้โดยที่ปั๊มเดิมอ่ะก็ยังอยู่ในถังทำงานปกตินะครับมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ข้อดีของมันคือยังไง ปกติแล้วอ่ะถ้าเรายังใช้ปั๊มเดิมอยู่เขาเรียกว่า fuel line สายเชื้อเพลิงเดิมอยู่เนี่ยมันก็จะเกิดการแย่งน้ำมันกันเกิดขึ้น เพราะว่าพอหัวฉีดมันใหญ่ๆเนี่ย fuel line เดิมมันไม่พอเพราะ fuel line เดิมมันค่อนข้างเล็กนะมันขนาดประมาณแบบว่า 5-6 มิลนะครับซึ่ง flow rate มันจะเริ่มไม่พอแล้ว ตัวนี้ก็คือมันเข้ามาแก้ไขโดยการที่มันก็เพิ่ม fuel line เข้าไป ออกจากเสื้อปั๊มมามันก็มี fuel line แยกเลยนะครับเป็น main ของเดิมนะครับเป็น auxiliary สำหรับ PI นะครับก็มี return line มันแยกแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสายน้ำมันใหม่เพิ่มไปนะครับสำหรับตัว PI นะครับรางหัวฉีดแยก แล้วก็สายเดิมก็จะทำหน้าที่จ่ายแค่ตัว high pressure ทำให้มันไม่เกิดการแยกน้ำมันกันนะครับน้ำมันมันก็จะใช้พอ นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะใช้การจ่ายไฟแยกนะครับจากภายนอกก็คือเรา connect เข้ากับตัวแบตเตอรี่รถโดยตรงก็ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะไม่พอ โดยที่ปั๊มพวกนี้มันก็จะ activate ควบคุมผ่านทางกล่องแยก หรือว่าจะใช้ตัวเป็น pressure sensor ก็ได้ อย่าง step ตัวนี้เลยเนี่ยมันก็จะมีปั๊ม 2 ตัว สเปคที่เราเลือกมาของชุดนี้ก็คือเป็น 800 LPH นะครับ 800 ลิตร per hour ก็จะรองรับได้ประมาณ 1,200 แรงม้าอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยข้อดีของมันนะก็คือมันรองรับแรงม้าได้เกินพันแน่นอน แล้วก็ภายนอกเนี่ยดูเรียบร้อยเหมือนเดิม เสียงเงียบ ถ้า boost ไม่ติด ถ้าปั๊มยังไม่ทำเสียงก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ ไม่เสียงไม่ดังไม่น่ารำคาญ เรียกได้ว่าถ้าเราจะทำพันม้า1,200 ม้า daily เนี่ยก็คือต้องใช้ชุดประมาณนี้จะตอบโจทย์ ต่อไป อันนี้จะเป็นชุดใหญ่ขึ้นมา ตัวนี้เขาจะเรียกว่าระบบแบบแท้งนะครับหรือว่าถัง A นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ PFS นะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีถังเงินเงินนี้ขึ้นมา ในถังเงินเงินนี่มันคืออะไร มันก็จะเป็นถังสำรองน้ำมันก็คือปั๊มเดิมในถังเนี่ยมันก็จะปั๊มน้ำมันขึ้นมาเก็บไว้ในถังนี้นะครับ และในถังนี้จะมีปั๊มอีก 2 ตัวสำหรับส่งเข้าระบบ โดย 2 ตัวนี้เป็นปั๊มแบบพิเศษเขาเรียกว่า PWM นะครับ มันก็จะมีกล่อง control คุมมาด้วย อันนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากตัวสีฟ้าของ Precision Red Work ก็คือมันจะคุมระบบน้ำมันทั้งรถไปเลยนะครับคือระบบเดิมเนี่ยมันจะไม่ได้จ่ายเข้าสู่เครื่องยนต์ละจะใช้เนี้ยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น high pressure หรือ low pressure ก็ตาม เพราะว่ามันก็จะมีสายน้ำมันมาให้อย่างที่เห็นนะครับก็คือสายมัดใหญ่เลย เป็นสายแบบ push lock อย่างดี ก็คือ Low pressure ก็ส่งจากถังนี้นะครับ high pressure ก็ส่งจากถังนี้ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำมันมันจะไม่พอนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็มีนะ เพราะว่าปั๊มพวกนี้ด้วยความที่มันทำงานด้วยรอบที่ค่อนข้างสูงนะครับ จ่ายน้ำมัน flow rate ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเสียงมันจะดังกว่าปกติ แล้วก็ขนาดมันใหญ่ขึ้น มันก็จะเสียพื้นที่ในการเก็บของท้ายรถไป อันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับแบบว่า step บ้าคลั่งนะครับ1,400 ม้า 1,500 ม้าบวกๆ ซึ่ง capacity ของปั๊มตัวนี้มันจะรองรับได้มากกว่า 2,000 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับก็ทุกวันนี้ตัวตระกูล BMG Series เราเนี่ยก็คือเล่นกันไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำอัปเกรด BMG Series นะครับทั้ง non M ทั้ง M เนี่ยติดต่อ ShiftUP Group ได้ เรามี solution รองรับตั้งแต่ step แบบเริ่มต้น stage 1ไปจนถึงแบบว่า stage X แบบว่าพิสดารพันม้าเราก็ดูแลให้ได้ ติดต่อได้เลยครับ